งานชิ้นที่สาม Global Warming สำหรับงานชิ้นนี้จะให้นักเรียนนำเสนอเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นให้เราสร้างภาพนิ่งเพิ่มมาอีกประมาณสัก สี่ภาพนิ่งกันแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นเราจะเริ่มออกแบบงานนำเสนอของเรา โดยเราจะทำให้เป็นเค้าโครงแบบว่างเปล่าไปเลยนะครับ คลิกนะครับ เค้าโครงว่างเปล่า แต่จะกระทำแค่สไลด์ที่หนึ่งเท่านั้น หากเราต้องการจะจัดการกับทุกสไลด์ก็คลิกที่สไลด์ใดสไลด์หนึ่ง แล้วก็กดแป้นพิมพ์ คอนโทรล เอ หลังจากนั้นเราก็ไปคลิกที่เค้าโครง แล้วก็เลือกว่างเปล่า จะเห็นได้ว่าตอนนี้สไลด์ของเรานั้นว่างเปล่าแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะนำรูปภาพมาใส่เป็นพื้นหลังนะครับ ในการนำรูปภาพใส่ในพื้นหลังนั้นเราสามารถทำได้โดยการคลิกขวาบนพื้นที่ว่างๆนะครับ เราก็เลือกคำสั่งจัดรูปแบบพื้นหลัง แล้วก็ไปที่เติม เติมรูปภาพหรือพื้นผิว ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนพื้นหลังเป็นรูปภาพที่เราต้องการ เราก็ไปคลิกที่ปุ่มแฟ้ม จากนั้นเราก็ไปหารูปมาครับ เรามีรูปอยู่ตรงไหน เราสามารถไปค้นหารูปได้ ที่จะนำมาเป็นพื้นหลังนะครับครูเลือกรูปนี้นะครับ ที่จะมาเป็นพื้นหลัง จากนั้นก็คลิกแทรกเข้าไป พอแทรกเข้าไปแล้วจะเห็นได้ว่ามีเพียงแค่สไลด์แรกเท่านั้นที่พื้นหลังเป็นรูปภาพนะครับ ถ้าเราต้องการให้พื้นหลังเนี่ยไปปรากฏทุกสไลด์เลย ให้เราคลิกที่คำสั่งนำไปใช้กับทั้งหมดนะครับ ทุกสไลด์เลยก็จะเป็นพื้นหลังแบบนี้ แต่เนื่องจากว่าพื้นหลังเนี่ยมันมีความคมชัดชัดมาก เราต้องทำให้พื้นหลังให้ชัดน้อยๆหน่อย ก็คือให้มันโปร่งใส เราสามารถที่จะมาเพิ่มความโปร่งใสให้กับพื้นหลังได้ครับ เพิ่มความโปร่งใส จะทำให้พื้นหลังนั้นมีสีที่ไม่ไม่ชัดจนเกินไปนะครับ อย่างที่เราเห็นบนจอนี้นะครับ แบบนี้ แต่ทีนี้ถ้าเราทำกับสไลด์ไหนแล้ว มันก็จะจัดการแค่สไลด์เดียว หากเราต้องการจะไปใช้กับทุกสไลด์ก็คลิกที่นำไปใช้ทั้งหมดแบบนี้นะครับ เอาละ เดี๋ยวเราจะทำงานไปก่อน แล้วถ้าเราต้องการจะเพิ่มความโปร่งใสหรือลดความโปร่งใส เดี๋ยวเราจะกลับมาแก้ไขได้อีกภายหลังนะครับ ตอนนี้ปิดไปก่อน มาที่สไลด์แรกครับ สไลด์แรกเราจะใส่ข้อความไปก่อนละกัน แทรกนะครับ แทรกไปที่อักษรศิลป์ แล้วก็เลือกตัวอักษรที่เราต้องการนะครับ ลองคิดดูว่าเราทำเกี่ยวกับภาวะโลกร้อน สีตัวอักษรที่เราต้องการน่าจะออกมาโทนไหน โทนฟ้าฟ้า โทนเขียวเขียว ดูแลสบายตา อย่างนั้นใช่ไหมครับ งานชิ้นนี้น่าจะออกมาโทนร้อนๆหน่อย ดังนั้นครูขอเลือกสีแดงเลยละกันนะครับ ใส่ข้อความของคุณที่นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษไปก่อนนะครับ Global Warming นะครับ อืม Global Warming จากนั้นก็ลากไปข้างบน หน้าแรกหัวข้อเราควรจะทำตัวใหญ่ๆเลยนะ ให้งานของเราน่าสนใจ อืม ตัวใหญ่ๆ ใหญ่ไปเปล่า ใหญ่เกินไปก็ลดลงมา หรือถ้าเรายังคิดว่าต้องการตัวใหญ่ๆอีกนะครับ แล้วก็ enter นะครับ คลิก enter enter เสร็จปุ๊บก็จะทำให้ข้อความของเรามีสองบรรทัด จากนั้นก็ลองเพิ่มขนาดนะครับ อืม ให้มันใหญ่ๆ จับเลื่อนขึ้นไป จัดมากึ่งกลาง global warming นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ อ่ะ ทีนี้ลองแทรกกล่องข้อความบ้างคราวนี้ แทรกกล่องข้อความเป็นคำว่า พิมพ์ภาษาไทย ภาวะโลกร้อน พิมพ์คำว่าภาวะโลกร้อนนะครับ ทำเป็นตัวหนานะครับ แล้วก็เพิ่มขนาดให้กับเขา ภาวะโลกร้อนจากกึ่งกลาง เปิดไว้ตรงนี้ อืม ลองดูนะครับ ภาวะโลกร้อน จะไว้ตรงไหนดี ก็จัดให้เหมาะสมเลย ในขณะเดียวกันถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนฟอนต์ ฟอนต์ก็คือแบบอักษร เราก็ไปเลือกฟอนต์ได้เลยครับ อันไหนที่สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ จะมีคำว่าสวัสดีอยู่ด้านหลัง ลองดู เลือกอันนี้แล้วกันนะครับ ภาวะโลกร้อน แล้วแต่นะครับเราต้องการฟอนต์แบบไหนเราก็เลือกได้ หรือจะลองจัดชิดซ้ายดู หรือ ชิดด้านขวาดูอ่ะชิดซ้ายดีกว่านะครับ ไม่ไปชนใครด้วย ดูนะครับ จะขยับมาปึ๊บ ภาวะโลกร้อน ตัวหนังสือสีดำ แต่ถ้าต้องการจะเปลี่ยนเป็นสีอื่น ลองดู นะครับ เอาสีฟ้าเหมาะไหม ก็ไม่เหมาะ เพราะว่ามันต้องดูแบบร้อนๆ สีเหลือง สีส้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูให้มัน อืม ดูร้อนๆหน่อย ครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรก็สีดำก็ได้นะครับ อ่ะ ได้อันหนึ่งละ ภาวะโลกร้อน ต่อไป แทรกกล่องข้อความ แทรกกล่องข้อความละ วันนี้งานนี้ลองใส่ชื่อของเราสักหน่อยครับ ชื่อของคนทำนะ อ่ะ อ่า ชื่อของเรา อืม ให้รู้ว่าใครทำ คลิกชิดขวา นะครับ ลองดู เปลี่ยนสีเป็นสีขาว มองไม่เห็นสิ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน เปลี่ยนเป็นสี ดำดีกว่า เหมือนเดิมแหละดีแหละ อ่า เป็นสีดำ เสร็จแล้วครับที่สไลด์แรก เดี๋ยวเราจะข้ามไปที่สไลด์ที่สองเลยก็ได้นะครับ สำหรับหัวข้อที่ครูจะให้นักเรียนทำนั้น มีทั้งหมด สี่ หัวข้อ ได้แก่โลกร้อนเกิดจากอะไร วิธีลดภาวะโลกร้อน ภาวะโลกร้อนกับปรากฏการณ์เรือนกระจก โรงเรียนกับการลดโลกร้อนนะครับ นี่คือ สี่ หัวข้อที่นักเรียนจะต้องทำ หัวข้อหนึ่งอาจจะใช้ประมาณ สองถึงสาม สไลด์ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่า เรื่องหัวข้อไหนเนี่ยมันมีเนื้อหามากน้อยขนาดไหน ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องใช้แค่ สอง สไลด์ ใช้แค่ สาม สไลด์ กี่สไลด์ก็ได้ แต่ขอให้มันครอบคลุมเนื้อหา แต่ละหัวข้อที่ครูกำหนดให้อ่ะอย่างเช่น เดี๋ยวเราลองมาทำหัวข้อแรกกันก็คือเรื่องของโลกร้อนเกิดจากอะไร ลองไปดูนะครับ เริ่มไปที่แทรกนะครับ แล้วก็ใส่อักษรศิลป์กันแล้วกันนะ พิมพ์ครับ โลกร้อนเกิดจากอะไรอืม อันนี้คือหัวข้อ โลกร้อนเกิดจากอะไร ชิดซ้ายไว้ก็แล้วกัน อืม ทีนี้จากนั้นเราก็จะเริ่มพิมพ์ข้อความ ใช้คำสั่งแทรกกล่องข้อความ ลองจองพื้นที่ไว้ อ่ะ ลองดูนะครับ สมมุติว่านี่คือข้อความที่เราจะนำเสนอ ครูเริ่มพิมพ์นะครับ เริ่มพิมพ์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  ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะพิมพ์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  ไปเรื่อยๆสมมติเยอะมากเลย ลองดูนะครับ นี่คือข้อมูลที่เราจะนำเสนอบน PowerPoint เนี่ย ถ้าเราไปนำเสนอด้วยตัวหนังสือทั้งหมดแบบนี้ มันไม่น่าสนใจ แล้วก็ไม่สวยด้วยนะครับ ดังนั้นในการทำงานนำเสนอเนี่ย ตัวหนังสือไม่ต้องมีเยอะ นะครับ ไม่ต้องมีเยอะ มีไม่กี่บรรทัดพอ เอาเป็นเพียงแค่เป็น เป็นไกด์ที่เราจะนำเสนอแค่นั้นเอง ส่วนรายละเอียดนั้นผู้นำเสนอจะเป็นผู้ พูดนะครับ ในตัวหนังสือเนี่ยเราก็ดูให้ดีว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่ เช่นขนาดสักสามสิบสองนะครับ เนี่ยกำลังดีละกำลังมองเห็นดีเลย จากนั้นเราจัดแล้วอะ ตัวหนังสือจะอยู่ตรงนี้นะอ่ะพื้นที่ที่เหลือเราก็ลองใส่เป็นพวกรูปภาพดูอ่ะรูปภาพอยู่ตรงนี้นะครับ หรืออาจจะวางเป็นวงกลมบ้างอะไรบ้าง แล้วแต่นะครับ เราสามารถที่จะใส่รูปภาพอยู่ตรงนี้ได้ แล้วแต่เราจะจัดเลย ในหนึ่งสไลด์ นะครับ ควรจะมีภาพประกอบด้วย แต่ก็ไม่ต้องเยอะเกิน สไลด์หนึ่งก็อาจจะมีสักภาพหรือสองภาพสามภาพก็แล้วแต่แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ไม่มีกฎอะไรตายตัวอยู่ที่เรากำหนดขึ้นมาเอง แต่อย่ามี รูปภาพเยอะก็ดูรกหูรกตาเกินไป อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โลกร้อนเกิดจากอะไร คราวนี้ครูจะสอน วิธีให้ว่าถ้าเราจะต้องทำรายงานหรือนำเสนออะไรเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์เองก็ได้ เราเข้าไปที่เว็บไซต์ Google นะครับ จากนั้นเราก็ไป Copy ของเขามานะครับ Copy มาลองดูซิครับ ลากเมาส์คลุมภาวะโลกร้อนนะครับ ปึ๊บ Ctrl C Copy มา จากนั้นก็มาที่งานของเรา Ctrl V นะครับ ได้มาละ ก็คลิกข้างหลังนี้ครับ คลิกตรงนี้เลือก เก็บข้อความเท่านั้น ดูนะครับ เก็บข้อความเท่านั้น ภาวะโลกร้อน global warming จัดดีๆ หมายถึงการที่อุณหภูมิ การที่อุณหภูมิ เฉลี่ยของอากาศจัด มานั่งจัดรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับ อืม จัดจัดนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอารูปมาใส่ เอารูปมาใส่เข้าไป ใช้คำสั่งแทรก รูปภาพ นะครับจากนั้นเราก็ไปหารูปภาพมา รูปภาพเกี่ยวกับโลกร้อน อืม อ่ะโลกร้อนเกิดจากอะไรเอารูปอะไรดีเนาะ โลกร้อนเกิดจากโลกร้อนเกิดจากอะไรอ่ะเอารูปสักรูปหนึ่งรูปอะไรก็ได้นะครับ อ่ะรูปนี้ก็แล้วกัน แทรกเข้าไป ได้ละเราก็ย่อหรือขยายรูปภาพได้ นะครับได้หนึ่งรูปละอืม แล้วก็เอารูปอื่นๆเข้ามาอีก นะครับ แทรกรูปภาพ รูปอื่นรูปไหนดีรูป รูปรูปรูปนี้แทรกเข้าไป นะครับ ในการใช้รูปประกอบงานนำเสนอของเรา ไม่ควรให้รูปทุกรูปเนี่ยมีขนาดใหญ่เท่ากันหมดเลย ไม่ต้องให้รูปทุกรูปใหญ่เท่ากันหมดเลยควรจะมีรูปหนึ่งเป็นรูปที่เป็นพระเอก ใหญ่ๆสักรูปหนึ่ง ครับส่วนรูปอื่นๆเนี่ยที่เอามาประกอบเนี่ยก็ไม่ต้องให้ ใหญ่เท่ากับรูป ที่เราต้องการให้เป็นพระเอก ก็เอารูปอื่นๆมาเพียงประกอบให้ดูว่าเออได้มีไม่มีพื้นที่ว่างมากเกินไปนะครับ พอเราได้ปุ๊บแล้วแต่ว่าจะแทรกกี่รูปนะครับสองรูปสามรูปแล้วเราก็ไปใส่เอฟเฟกต์ให้กับรูปภาพบ้าง ครับใส่เอฟเฟกต์ให้กับรูปภาพก็ได้ จะจับหมุนจับอะไรก็ แล้วแต่ ทำได้มาถึงตรงนี้แล้วเซฟสักครั้งดีไหมครับใช้คำสั่งแฟ้มนะครับอย่าลืมเซฟแฟ้มบันทึก แล้วก็เลือกไปที่แฟลชไดรฟ์ของเรา ครับตั้งชื่อไฟล์ว่า ชื่อห้อง เลขที่ งานชิ้นที่ นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ว่า global warming บันทึก โลกร้อนเกิดจากอะไร ครับ สมมุติว่าเนื้อหาเนี่ยยังไม่จบยังมีต่ออีกนะครับเราก็ ไป copy มาอ่ะไป copy มา เนื้อหายังมีต่ออีกแล้วก็ไป copy มาครับ Copy มาเราไม่ต้องพิมพ์เองก็ได้นะครับเราไป search จาก Google แล้วเราก็มาวางใน PowerPoint ของเรา แทรกกล่องข้อความเมื่อกี้เราวางข้อความไว้ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนไปวาง ทางอื่นดูบ้างอาจจะ วางกล่องข้อความไว้ตรงนี้อ่ะสมมติวางไว้ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ Ctrl V แล้วก็ เก็บข้อความเท่านั้น อืมเมื่อกี้เราเลือกขนาดเป็นสามสิบสองก็ให้เท่ากันเป็นสามสิบสอง รู้สึกจะเป็นตัวหนาด้วยนะครับ ก็ทำเป็นตัวหนา เราก็เริ่มนะครับอันไหนที่มันไม่จำเป็นเราก็ออกบ้างก็ได้ สาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะร้อนอืมอืม อ่า อ่ะเราก็ อ่ะลองนะครับเลือกเอาแค่นี้อ่า สาเหตุที่เกิดภาวะโลกร้อนก็เพราะว่าก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มขึ้นจากการทำกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการเผาผลาญถ่านหินและเชื้อเพลิงรวมไปถึงสารเคมีที่มีส่วนผสมของก๊าซเรือนกระจก ที่มนุษย์ใช้และอื่นๆอีกมากมายอืมเราเพิ่มมาสไลด์ที่ สองในหัวข้อโลกร้อนเกิดจากอะไร ครับพื้นที่ตรงนี้มีที่ว่างอยู่ก็ใส่รูปภาพครับลองใส่รูปภาพดูนะ อ่ะทำไงรูปภาพลองดูครับรูปภาพ การใส่รูปภาพอีกวิธีหนึ่งก็คือคลิกซ้ายค้างไว้ที่รูปแล้วก็ไปปล่อย นะครับมาไหมอ่านี่นะครับ เวลาใส่รูปภาพเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะใส่รูปเดียวสองรูปสามรูปนะครับอย่าลืมนะครับว่า อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะดูรกนะครับใส่พอประมาณให้ดูดีพอนะครับอ่ะลองใส่เอฟเฟกต์ให้กับรูปภาพดูบ้าง อ่าใส่เอฟเฟกต์สวยเชียว ครับ ครับได้ละ ได้สามสไลด์แล้วนะครับ โลกร้อนเกิดจากอะไรนะครับได้หัวข้อแรกละ จากนั้นหัวข้อถัดไปครับนักเรียนทำต่อเลยนะครับวิธีลดภาวะโลกร้อนหัวข้อต่อไป ภาวะโลกร้อนกับปรากฏการณ์ เรือนกระจก โรงเรียนกับการลดโลกร้อนทำต่อให้เสร็จเลยนะครับ หัวข้อละ สองถึงสาม สไลด์แล้วแต่นะครับให้นักเรียนทำได้เลย นี่คือการทำงานชิ้นที่สามที่ชื่อว่า Global Warming นะครับ